สวัสดีครับวันนี้มาป้ายยาเกมใหม่นะครับก็จะเป็นเกม Drop Duchy ครับซึ่งจะเป็นเกมตัวต่อในรูปแบบ roguelite แล้วก็มี War Fight กันเล็กน้อยโดยรวมก็เป็นคอนเซปต์ที่แปลกและน่าสนใจดีนะครับอ่ะมาลองดูกันฮะว่าเป็นยังไงอันนี้ก็คือตัวต่อนะครับก็จะมีเป็นโซนโดยในช่วงแรกครับเราอาจจะต้องฟาร์มทรัพยากรนะครับโดยการทำช่องแนวนอนให้มันเต็มนั่นเองฮะและก็จะมีการ์ดในเรื่องของสิ่งก่อสร้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไประหว่างเล่นนะ ผมวิ่งมาหลาย run แล้วมันค่อนข้างยากอยู่สำหรับเกมนี้นะฮะโอเคครับมีเป็น wood clearer นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนในพื้นที่ของโซนต้นไม้กลายเป็นทุ่งโล่งนะครับแล้วเมื่อเคลียร์ปุ๊บเราได้ต้นไม้มาด้วยนะฮะ นี่ครับก็ฟาร์มทรัพยากรได้เล็กน้อยนะในตรงนี้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือวางให้เป็นแถวแนวนอนนะครับให้มันเต็มซึ่ง Watch Tower ตรงนี้มันเอาไว้สร้างทหารนะครับซึ่งทหารในด่านแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะอาจจะเล่นไปก่อนก็ได้หรือว่าเอาไว้ฟาร์มเงินก็ได้ฮะทหารในช่วงแรกๆก็คือจะได้เงินนะครับซึ่งเงินก็ไปหิวนะฮะ อ่ะผมวางตรงนี้ไปก่อนเพื่อให้มันเต็มหนึ่งแถวพอเต็มหนึ่งแถวปุ๊บเราได้ทรัพยากรทั้งแถวเลยนะครับแล้วไปต่อได้ตอนนี้3แถวแล้วนะฮะแม้ว่าทหารจะน้อยแต่ช่างมันในด่านแรกทหารไม่ค่อยสำคัญเราต้องวางเพื่อให้เล่นต่อได้นะฮะอ่ะโอเคเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมฮะได้อีก1แถวนะครับต้นเกมด่านแรกๆก็จะต้องฟาร์มทรัพยากรให้ได้มากที่สุดส่วนเงินเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าแปะขวา แล้วการ์ดต่อไปมาเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มตรงนี้ก็คือจะเปลี่ยนพื้นที่ plain กลายเป็นทุ่งข้าวนะครับ ทุ่งข้าวตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยเก็บข้าวได้และถ้าวางเป็นแถวก็เก็บข้าวได้เพิ่มเติมอีกซึ่งข้าวค่อนข้างสำคัญนะครับข้าวกับไม้เนี่ยสำคัญเลยนะครับครบแถวได้ข้าวเพิ่มเติมอีกฮะอันนี้ป่าแนวนอนอาจจะเล่นไม่ได้ฮะไม่มีที่วางเดี๋ยวเอาสี่เหลี่ยมลงมาตรงนี้แล้วกันนะฮะ มันต้องป่าแนวนอนแล้วแหละ <laughs> อ่ะ ได้อีกหนึ่งแถวนะครับบล็อกในการเล่นแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีจำกัดนะอยู่ทางซ้ายนะครับก็คือทำหมดแล้วก็หมดเลยมันจะไม่เหมือน Tetris นะที่ค่อยๆหายไปทีละอันทีละอันทีละแถวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับการฟาร์มของนะครับแล้วผมเอาแนวนอนไปไว้ทางซ้ายไม่ได้วะ โอเค อาจจะต้องเอาแบบนี้แล้วกัน ได้มาอีกหนึ่งแถวฮะก่อนจะจบนะครับน่าจะได้เท่านี้ปะ อ่ะเท่านี้นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วรวมไปลงไปก็ไม่เต็มแถว โอเคฮะในด่านแรกครับผมฟาร์มมาเป็นไม้56ฮะข้าว188กับเงิน5นะครับแล้วก็เป็นเกม roguelite นะในแต่ละรอบที่เราผ่านเนี่ยจะได้เลือกการ์ด1การ์ดซึ่งแน่นอนครับมันสุ่มนะฮะอ่ะมีทางซ้ายมือนะครับ Optimizer หน้าตาแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นการ์ดที่เป็น passive นะครับแค่พกติดตัวไว้มันก็จะทำงานให้เองนะครับ สามารถอัพคลาสอัปเกรดได้นะครับโดยใช้ไม้ใช้ข้าวเนี่ยแหละผมก็เลยบอกว่าไม้กับข้าวสำคัญมากๆครับแล้วก็เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ run นะครับก็มีทรัพยากรเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับพื้นที่ต่อไปครับเป็นกิลด์ครับให้เราเลือกว่าระหว่างการ์ดทหารหรือการ์ดผลผลิตนะครับก็ผมเลือกมาเป็นทหารเลยกันพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องไปตีบอสเนี่ยเป็นตัวต่อตีบอส คุณอาจจะไม่เคยเห็นนี่แหละคือความน่าสนใจของมันนะครับก็ไม่ใช่แค่ตัวต่อธรรมดามีทางเลือกนะครับว่าจะเอา wood หรือเงินเลือกได้ทางเดียวผมไป wood ฮะแล้วก็ยอมเสียเลือด20เพื่อเอา wood 400ทางขวามือนะฮะ 30/50 นั่นคือเลือดถ้าจบถ้าหมดแล้วก็คือจบเลยส่วนพื้นที่ต่อไปฮะบังคับ fight นะครับบังคับต่อสู้ในแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอยากได้อะไรทางขวามีน้ำทางซ้ายไม่มีและการ์ดที่เกี่ยวกับน้ำเราไม่มีนะครับเพราะงั้นผมจะเลือกไปทางซ้ายนะครับมีป่า 70% พื้นที่โล่ง 30% นะฮะซึ่งการ์ดที่เกี่ยวกับป่าก็มี Wood Clearer ที่เปลี่ยนป่าเป็น plain น่าจะได้เลือกอันนี้ฮะแต่เดี๋ยวก่อนไปผมอยากจะอัปเกรดตัวฟาร์มสักหน่อยนะครับให้เพิ่มระยะในการสร้างฟาร์มปกติเนี่ยตรงเนี้ยมันเลเวล2นะครับเปิดมามันได้เลเวล2เปลี่ยนเป็นเลเวล3ฮะเป็นระยะ3ช่องเอามาใช้ฟาร์มเนี่ยแหละลงทุนสักหน่อยแล้วก็ข้าวที่มีอยู่นะครับมันต้องเอามาเปิดช่องนี้ด้วย เพื่อให้ใส่การ์ดเพิ่มเติมได้ส่วนศัตรูฮะก็จะมีการ์ด3ใบมารวมกับ deck ของเรานะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกลงศัตรูไม่ได้เป็นคนเล่นเราเนี่ยแหละฮะเป็นคนเล่นครับ เล่นยังไงให้เรารอด <laughs> อ่ะมีเป็น Wood Clearer นี่ครับเก็บไว้ก่อนนะ wood เพิ่งจะโผล่มาโยนไปขวาเลยฮะเสร็จ1แถวครับได้ทรัพยากรมา1แถวตรงนี้แนวนอนไม่เอาอ่ะ Wood Clearer ฮะน่าจะได้ลงละ เก็บไม้กันเล็กน้อยนี่ครับ เหมือนศัตรูจะเริ่มมาแล้วเหมือนกันมา2ใบเลยฮะก็การ fight นี่ครับมันจะอยู่ที่บทสรุปในช่วงท้ายนะเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะผมเอาไอ้เจ้านี่วางทางซ้ายให้มันไม่เกะกะไปก่อนดีครับเลยก็เดี๋ยวเอาป่ามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับไม่มีทางเลือก เคฮะฐานของเราดีครับถ้าวางในพื้นที่ plain เนี่ยเราจะได้พลธนูแต่ถ้าวางในพื้นที่ที่เป็นมีข้าวด้วยฮะเราจะได้พลธนู3นะครับต่อ1ช่องนะอ่ะเดี๋ยวผมเอานี่มาวางก่อนนะ Ranger Base ของศัตรู ซึ่งเจ้าตัว Ranger Base เนี่ยมันต้องวางตรงพื้นที่ป่านะครับให้มันเพิ่มแต่เราไม่อยากให้มันเพิ่มเพราะเป็นของศัตรูนะฮะก็เลยวางพื้นที่โล่งไปแล้วก็ง่ายๆนะครับใครมีแต้มเยอะกว่าก็ชนะไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเอา Watch Tower นะครับน่าจะต้องวางตรงนี้แล้วแหละไม่มีที่วางได้มา4แต้มฮะแต่มันจะเพิ่มได้อีกนะเพราะว่าเราวางยังไม่เต็ม ไม่มีที่วางน่าวางนี้ฮะ นี่เคลียร์ป่าไปได้พื้นที่โล่งมาอีกหนึ่งครับเป็น5 และครบแถวพอดีนะครับได้ทรัพยากรมาเล็กน้อยเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างต้องคิดเยอะนะบอกเลยแต่มีเวลาไม่จำกัดนะครับสามารถเล่นได้เรื่อยๆอ่ะตรงนี้เป็น training camp ของศัตรูนะครับก็คือวางไปปุ๊บโดนไป7แต้มแต่ภายตรงเส้นๆตรงกับศัตรูด้วยมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็เลยวางไม่ตรงอ่ะผมอยากได้ฟาร์มมาวางตรงนี้เราจะได้ทุ่งข้าวมา และทุ่งข้าวกับป้อมปราการนะครับก็จะมาบวกให้อีกนะฮะนี่ไงเป็น15แล้วนี่ครับนี่แหละที่คิดมาตั้งนาน ป่านะครับวางทางซ้ายใกล้เบสตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าติดเดี๋ยวศัตรูจะเพิ่มจำนวนครับมันจะเล่นยากว่าต้องวางตรงนี้แหละ การ์ดศัตรูใบสุดท้ายนะครับผมเก็บไว้วันนี้ไม่วางแล้วกับการ์ดที่ต้องลงฮะรวมทั้งหมดก็ประมาณ7ใบอ่ะทุ่งข้าวน่าจะได้เท่านี้นะครับมันเล่นไม่ได้เลยการ์ดศัตรูก็เอาลงไปไม่ได้ฮะลงไปมันจะเพิ่มจำนวนนะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายศัตรูเยอะกว่าเราจะแพ้ อ่ะนี่ครับมันจะยุ่งยากหน่อย <laughs> ตรงนี้แหละไอ้นี่มันลงใกล้ศัตรูไม่ได้ถ้าลงไปปุ๊บเพิ่มจำนวนปุ๊บ เล่นยากอ่ะ มีเป็น training camp นะฮะ training camp ถ้าเราวางตรงกับป้อมของเราฮะที่เป็นเส้นสีขาวๆนี่ครับมันจะเพิ่มจำนวนของป้อมปราการให้ฮะ โอเคครับเป็น23นะครับโอเคตรงนี้มาปิดเรียบร้อยได้มาอีก2แถวเนี่ยมันอาจจะต่อไม่ค่อยสวยฮะตรงนั้นไม่ค่อยสำคัญนะครับ อ่ะโอเคมีป่าฮะแปะมาได้อีก1แถวนี่ครับแล้วบล็อกต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมๆก็ต้องวางเนี้ยนะ แล้วถ้าผมวางตรงนี้มันไม่มีแนวยาวลงไปปิดให้เลยนะครับก็ต้องวางแบบนี้ฮะได้2แถวครับเพื่อเก็บทรัพยากรอาจจะได้เท่านี้นี่ครับมันเป็นแถวไม่ได้แล้วน่าจะจบเท่านี้ แถวสุดท้ายก่อนจบพอดีครับ โอเค Let's fight ทหารที่สร้างครับมีการแพ้ทางด้วยนะครับก็คือพลธนูของเราเนี่ยจะไปเก่งกับพวกขวานแต่แพ้ดาบนะครับดาบอาจจะมีโล่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะแพ้หน่อยอ่ะผมไปตีธนูเขาก่อนนะครับ เหลือ16เหลือ16ไปตีดาบฮะ โอ้เหลือ5นะครับ โอเคครับจำนวนทหารที่เหลือก็จะเป็นเงินนะฮะ <laughs> ประมาณนี้การเล่นจะประมาณนี้ถ้าลงแคมป์ที่3ของศัตรูนี่คือแตกนะครับแตกก็ไปลดเลือดอะถ้าเลือดหมดก็จบอะวิธีการเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้ดีครับต่อไปฮะการ์ดที่เราจะเลือกกันผมว่าการทหารของเรามันมีแค่2เองมันไม่พอแต่การทหารที่ออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ มันมีขวานน้ำกับดาบน้ำอะ <laughs> และน้ำมันเล่นยากเลยครับอีกอย่างคือการ์ดที่เกี่ยวกับน้ำเราไม่ค่อยมีพื้นที่ที่เป็นน้ำมันก็มีแต่มันไม่ได้เยอะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มส่วนการ์ด passive มันแรกครับมันเป็น clearing นี่ครับก็เปลี่ยนพื้นที่ต้นไม้กลายเป็น plain ได้ไม้10อันนะครับมันก็ดีแต่อยากได้ทหารนะฮะอ่ะมาทหารครับทหารดาบน้ำมาต้องมีน้ำติดต่อกัน connect กันรวมทั้งหมด15บล็อกขึ้นไปนะครับไอ้เจ้าตัวดาบถึงจะออกมาฮะนี่คือ1 run นะครับยาวประมาณนี้แหละเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีฮะไม่เกินชั่วโมงแล้วแต่ว่าความเร็วของคุณในการต่อบล็อกเร็วแค่ไหนแต่นี่ก็คือ demo นะครับมันอาจจะมีด่านต่อๆไปที่ยาวมากกว่านี้นะอ่ะตรงนี้ครับเป็นจุด trade นะครับก็เปลี่ยนไม้ 210นะครับเป็นข้าว 420ฮะก็ไม่เร็วนะครับจะเอาข้าวมาอัปเกรดกับเดี๋ยวมาเปิดช่องด้วยดูซิว่ามีอะไรน่าอัปเกรดครับมี training camp เนี่ยน่าอัปเกรดนะครับมันจะส่งทหารไปตามเส้นเลย ขอแค่วางให้ตรงนะครับสูงสุดก็4ป้อมอ่ะเป็นแนวบวกนะครับกับ Watch Tower นะฮะขึ้นมาเป็นขั้น2เหมือนกันครับก็จะได้ Recruit ได้เยอะมากขึ้นแล้วก็ทรัพยากรเราหมดฮะทางขวามีเป็นไฟทางซ้ายมีโอกาสบอส15อันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปทางซ้ายดีกว่าผมต้องการทรัพยากร ตรงนี้ก่อนเข้าเขาบอกมี75 plain นะครับก็เป็นทุ่งโล่งซะเยอะป่าไม่ค่อยมีก็ดีเลยไว้ฟาร์มข้าวนะครับ โอเคฮะเสร็จ1แถวมีเป็น wood clearer มานะครับก็เดี๋ยวมาแปะฮะ ตัดต้นไม้ได้ไม้มาเล็กน้อยนะครับต่อไปเป็นฟาร์ม สำรองไว้ก่อนเดี๋ยวขอ ทำพื้นที่ก่อนนะครับทำพื้นที่เล็กน้อยฟาร์มมัน3ช่องอ่ะถ้าวางนี้มันก็จะได้คุ้มๆเลยนะครับ ได้ไม้มาอีกเล็กน้อยครับมันจะเหลือช่องตรงนั้นอาจจะต้องเอาฟาร์มไปใส่นะครับ โอเคฮะก็ต้องประมาณนี้ครับมันไม่ค่อยเป็นตามแผนเท่าไหร่บล็อกมันออกมาไม่ค่อยตรงนะครับ มาทางขวาเลยกันฮะได้ฟาร์มมาอีกเล็กน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอา Watch Tower แปะตรงกลางนี่เลยนะครับเราจะได้ทหารมาเยอะแล้วก็ได้เงินมาก็มาฮิวนะฮะตอนนี้เลือดไม่เต็มเงิน10ทองได้ฮิว1แต้มฮะใช้เงินเยอะมากๆอ่ะต่อด้วยแคมป์นะครับ training camp มาบวกการทหารให้อีกเป็น42มันไม่ได้ละว่าน่าจะได้เป็นแถวได้แค่นี้เนี่ยฮะ <laughs> ที่เหลือมันเละแล้วฮะไปเลยจบเลยนะครับได้แค่ครึ่งกระดาน แต่ก็ได้เข้ามา265นะครับก็ไม่แย่ไม่แย่ไม้มันน้อยอยู่แล้วเพราะว่าด่านนี้มันไม้ไม่เยอะโอเคครับมีการ์ด passive นะครับเป็น military building นะครับก็ถ้าเราเอาพวกทหารไปวางใกล้ๆกับพวก production building นะฮะมันจะได้ทหารมาด้วย2นะครับซึ่งอัปเกรดเป็น3ได้ด้วยจัดเลย ก็ของดีอยู่นะครับเท่าที่ลองใช้มามันเล่นง่ายอ่ะต่อไปฮะเป็นพื้นที่ฟาร์มนะครับ run นี้ผมเลือกมาเส้นทางที่ไม่ค่อยได้ fight เท่าไหร่ก็โอเคอยู่นะครับไม่ค่อยได้ fight เพราะว่าทรัพยากรเราได้ฟาร์มเยอะๆขนาดฟาร์มมาแล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยพอนะฮะ River Castle ก็ไม่ได้เอาลงไปนะครับเพราะว่าไปอัปเกรดการ์ดหมดละ สุดท้ายเราจะไปตายที่บอสนะครับเกมมันจะยากตรงสุดท้ายเลยเดี๋ยวว่าลองดูฮะยากแค่ไหน เฮียฟาร์มรอบนี้ก็ดูเหมือนจะดูดีติดป่าไปเล็กน้อยไอ้บ้านเคลียร์ไม้ก็ยังไม่มาครับอ่ะได้หนึ่งแถว มาแล้วครับ wood clearer ฮะอยากได้เหลือเกินต้องลงการ์ดอีก2ใบฮะ training camp ก็ไม่รู้จะลงไหนช่างมันแปะนี่ก่อนแล้วกัน รอบนี้ทหารไม่ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับผมต้องการทรัพยากรนี่ฮะ โอเคเคลียร์พื้นที่ฮะได้ทุ่งข้าวมาอีกเล็กน้อยไม่อยากจะอัปเกรด wood clearer จริงๆเนี่ยจะได้กว้างขึ้นอีกหน่อย อ่ะเคลียร์พื้นที่ครับได้ข้าวมาก็เดี๋ยวส่งผลให้ตัวป้อมฮะได้ทหารเยอะขึ้นครับ18แล้วก็มาแปะฮะเพิ่มไปอีกครับเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นจะเอามาฮิวฮะ ยังไม่ได้ฮิวสักทีส่วนอันนี้ซ้ายเลยพี่2แถวครับ โอเคครับเฮ้ยรอบนี้ดูสวยอยู่นะครับเหลือ3ใบสุดท้ายดูเหมือนว่าจะไม่แหว่งนะครับเอ้ยรอบนี้ไม่มีรูแหว่งสวยอยู่ได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคฮะฟาร์มแบบอิ่มๆนี่ครับไม้252กับข้าว291เงิน30ส่วนการ์ดให้เลือกครับน่าจะต้องเป็นการทหารนะครับใกล้จะตีบอสแล้วมีเป็น Rally Point นะครับก็จะได้ทหารขวานมาซึ่งจะต้องวางเข้าคู่กับพื้นที่โล่งนะครับหรือไม่ก็ทุ่งข้าวนะครับจะได้แต้มเยอะมากขึ้นอ่ะอัปเกรดนะอัปเกรดRally Point ก็ดีเหมือนกันนะครับ หมดครับทรัพยากรฮะ ส่วนมากก็หมดไปกับการอัปเกรดนะฮะ ไปกันต่อครับเดี๋ยวเราเอาข้าวเลยกันนะครับช่องผมยังเปิดไม่ครบเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอาข้าว200พอนะครับเลือดเรายังไม่ได้ฮิวเลยฮิวมาก็ไม่เต็ม400ไม่น่าไหวเลือดเหลือ10ตีบอสไม่พอ เดี๋ยวว่าลองฮิวฮะก็10เท่ากับ1ฮิวนะครับ ฮิวได้แค่นี้ ไม่ค่อยเน้นเงินเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะโอเค ไปกันต่อนะครับมันจะบอสแล้วฮะต่อไปเป็น trade แล้วฮะแล้วก็บอสจบ1 run อ่ะ trade เรา ไม่น่าจะใช้ไม้แล้วนะครับตอนนี้ผมต้องการเงินแล้วก็ได้เงิน100อ่ะส่วนข้าวครับไปเปิดช่องนะฮะมันจำเป็นต้องใช้อยู่แม้ว่าจะอัปเกรดไม่ได้ขายไม้เลยกัน โอเคฮะ 48/50 ครับสำหรับ HP ก็ไม่แย่เท่าไหร่อ่ะตีบอสกันฮะ กับเปิดช่องครับเปิดได้โอ้โหตังขาดไอ้ข้าวขาด9อ่ะเสียดายว่ะ เปิดอีกช่องไม่ได้นะครับใส่การ์ดไม่ครบ เลือกใส่ได้อันเดียว มาที่ด้วยกันฮะ Rally Point ครับเล่นง่ายกว่าฮะพื้นที่บอสน้ำมันเล่นยากมากๆเพราะว่ามันจะมีกำแพงที่เราเนี่ยห้ามต่อเกินกำแพงนะครับพอต่อเกินกำแพงปุ๊บทุกอย่างมันจะจบ กำแพงครับมันจะค่อยๆเคลื่อนนะครับมันจะมีกำแพงนะฮะที่เป็นเส้นๆฮะคือห้ามเราต่อเกินกำแพงเลยแล้วโอ้โหใบแรกออกมาเป็นการหาเรามาก่อนเลยโอ้โหแย่จัดอะ คือผมยังไม่เซตพื้นที่เลยนะครับมันต้องวางรอบๆกับพวกพื้นที่โล่งครับอันนี้คือถ้าเราลงไปเราเสียไอเดียฟรีเลยอะตำแหน่งที่จะได้ทหารนะมันเสียไปเลยคือวางริมอะไอตรงริมอะมันจะไม่ได้ทหารเลยครับมันควรจะวางกลางๆไงแล้วเลือกได้แค่2อย่างนะครับ โอ้สุ่มมาแย่จัดจริงๆอ่ะก็ต้องยอมนะครับ พอจะเรียกทหารได้ก็ทางซ้ายทางขวาแล้วก็บนนะครับข้างล่างไม่ได้โดนปิดไปแล้วเรียบร้อยฮะอันนี้วางเป็นแถวเข้าคู่เลยไปว่าเดี๋ยวเราวาง training camp นะฮะมันจะได้ทั้ง2แคมป์เลยส่วนอันนี้ของบอสนะฮะถ้าวางติดต้นไม้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น plain แล้วมันจะได้ recruit ขึ้นมาซึ่งเรายังไม่วางนะครับ ฝากไว้ก่อนโอ้โหแล้วห้ามเกิดกำแพงด้วยอันนี้แนวนอนก็ไม่ได้แนวตั้ง ก็เกะกะอ่ะช่างมัน โอเคอย่างนี้ได้อยู่ ปิดอีกแล้วโดนปิดอีกแล้วการ์ด plain ไม่มาฮะมีแต่การ์ดป่าออกมาครับผมต้องเอา Wooden Fortress มาปิดหรือเปล่า การ์ดป่ามาปิด ถ้ามาปิดปุ๊บทหารเราจะไม่ขึ้นเลยนะฮะตัวเลขเราจะน้อยแล้วจะสู้บอสไม่ได้นะว่าทางออกที่ดีสุดน่าจะตรงนี้ฮะ แล้วก็โอ้โหมันจะเป็นรู และด่านบอสเป็นรูไม่ได้ครับด่านบอสเป็นรูมันจะเพิ่ม unit ให้ตัวบอสฮะแล้วเราจะสู้ไม่ไหวก็ได้แค่ทางนี้ฮะมันก็เพิ่มอยู่อะแต่มันดูดิลงไปก็31แล้วฮะ เอาแค่นี้คือมันก็เยอะมากแล้วอ่ะกำแพงขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับผม ได้แค่ตรงนี้นะครับก็ได้เติมทหารมาหน่อยฮะเสียดายว่าฟาร์มยังไม่มาฮะถ้าฟาร์มมาดีสวยเลย ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่และแม่น้ำมาฮะอ่ะมาปิดตรงนี้แล้วกัน โอเคฮะ training camp เราเลยครับจะส่งทหารไป12นะนี่วางตรงแถวนี้เลยไปฮะคนละ12ครับ อาจจะดูเยอะกว่าฮะแต่จะมีในเรื่องของการแพ้ทางกันด้วยฮะสำหรับทหารมันก็บางทีอาจจะสู้ไม่ได้เหมือนกันส่วนตัวนี้วางยังไงไม่ให้เป็นรูดีหรือผมต้องวาง siege camp ดีฮะ siege camp ตรงนี้เหมือนจะลดแต้มทหารของเราเลยครับ13ตัวถ้าอยู่ในระยะนะครับก็คือห้ามวางในระยะเลยแล้วดูเดี๋ยววางไปปุ๊บก็32แล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ศัตรูเยอะกว่าละโอ้โหแล้วผมไม่มีที่วางฟาร์มอยู่ตรงหน้านี่เองฮะอยากได้ฟาร์มเหลือเกินแต่มันจะเป็นรู1รู ไม่มีทางเลือกครับไม่อยากให้เป็นรูก็ต้องวางแบบนี้ฮะแล้วก็ฟาร์มมามันก็โอ้โห ส่งระยะไปทำฟาร์มได้แคมป์ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเลยเลย อ่ะ โอ้โหไม่ถึงเลยเลยโอ้แย่มากครับฟาร์มส่งไปไม่ถึงฮะการหาเราน่าจะตันเท่านี้นะฮะที่เหลือก็ต้องลุ้นเอาว่าจะลดเลือดเหลือศูนย์หรือเปล่าครับตอนนี้มี 48/50 นะโอ้โหเล่นยากจริงๆในด่านสุดท้ายครับ โอเคฮะใกล้จะจบแล้วนะครับผมพยายามไม่ให้มันเป็นรูมากที่สุดละแล้วมันก็จะเกินกำแพงนะครับคือวางยังไงก็เกินกำแพงพอเกินกำแพงปุ๊บทุกอย่างมันจะถูกจบเลยนะครับมันจะนับเลย นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่เหลือรูเท่าไหร่ที่เหลือเป็นทหารหมดเลยแล้วผมวาง <laughs> ให้มันเป็นรูมากกว่าเดิม โอเคนี่ฮะนี่คือทหารของศัตรูนะฮะและทหารของเรามี40ซึ่งของเรามันควรจะเยอะกว่านี้ฮะถ้ามันไม่ออกมาสุ่มแบบเนี้ยผมน่าจะวางฟาร์มไว้กลางให้เหลือรูทางซ้ายสักหน่อยฮะทหารเราจะได้เยอะกว่านี้หน่อยยอมเป็นรูน่าจะดีกว่านะครับอันนี้ผมเล่นไม่ยอมเป็นรูไงมันก็เลยเล่นยากเลยและสุดท้ายครับวางไม่สวยอีกฮะเป็นรูหนักกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเราส่งขวานไปตีดาบก่อนนะครับขวานมันชนะดาบแต่ไม่รู้ว่า20จะชนะหรือเปล่าแล้วก็เอาดาบกลับมาตีธนูซึ่งธนูเนี่ยอาจจะแพ้นะครับถ้าดาบเหลือเยอะ เหลือ5นะครับ ธนูเหลือ12ไปตีขวาน47นะโอเค battle แพ้นะครับแต่แต้มยังเหลือถือว่าชนะฮะก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างเล่นยากหน่อยคือมันไม่มี undo ด้วยคือเราวางไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับก็เดี๋ยวฮะชนะนะครับแต่เหลือ1แต้ม <laughs> ก็ชนะแหละนะครับประมาณนี้ฮะสำหรับเกมนี้ฮะค่อนข้างเล่นยากตรงที่ว่าต้องคิดล่วงหน้าถึง 2-3 ขั้นตอนนะครับกับตัวเกมมันสุ่มออกมาแล้วมันปีเป็นการ์ดของศัตรูออกมาให้เราเล่นน่ะเล่นยากมากขึ้นครับตัวต่อธรรมดาว่าบางทีเล่นไม่ค่อยผ่านแล้วมาตัวต่อ roguelite นี่คือหนักเลยนะครับอ่ะตรงนี้เป็น demo นะครับก็ได้เล่นแค่1 faction นะครับในตัวเต็มจะมี3 faction ไม่แน่ใจว่าออกมาเมื่อไหร่ตรงนี้ไม่มีใครจ้างไม่มีใครส่ง key มาให้ผมเห็นแล้วน่าสนใจก็มาเล่นให้ดูกันนะครับอ่ะเล่นไปทั้งหมด6 run ฮะแพ้ไป5ชนะไป1สุดยอดชนะด้วย1แต้มด้วย โอเคครับประมาณนี้ฮะไปลองเล่นกันดูฮะถ้าใครสนใจหรือกด wishlist กันไว้ได้นะครับผมว่าแปลกใหม่ดีนะครับก็มาแชร์ให้ดูกันอ่ะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ